แม่
ได้ครับได้
อาม่ามา
ได้ครับได้เลย
อ่ะเออแล้วก็เนี่ย ก็วิ่งเนี่ยเนี่ยตึกเนี่ย
อ๋อ ก็คือเดิมเนี่ย หัวรถไฟจะอยู่ทางร้านสีชมพูตรงนู้นนะครับ
อ่า ตึกเนี่ย
เป็นที่สำหรับจอดหัวรถจักรเนาะ
จะวิ่ง
สุดสายตรงนี้เลยไหมครับ
อ่ะ
อ๋อ สุดสายตรงนี้เลย
สมัยก่อนนี้เอ่อทางลูกรังไปปทุม
ครับ
ตรงนี้เป็นพื้นนาหมด
ครับ
เป็นทางรถไฟแล้วก็วิ่งมา
แล้วก็ออกไปตรงนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยเนี่ยตึกเนี่ยวิ่งตรงไป
ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ
มันมีหลัก
อันนี้คือที่ตั้งของตัวสถานีไหมครับ
ตรงนู้นตรงฝั่งโน้น
ที่บอก
อ๋อหัวสีชมพู
ตรงนี้ก็เปิดทางรถไฟแล้วตรง ตรงเนี้ย มันก็เป็นที่ท่าขนส่งสินค้า ตรงข้างบ้าน
อ๋อ
ตรงตรงร้าน ตรงร้านตัดผมตรงที่ไอ้จิ๋วมันขายของอ่ะ
ครับ ฝั่ง ฝั่งด้านนู้นอะนะครับ
อ่าตรงชายคลองเป็นมันมีคลองเข้ามาเป็นอู่ แล้วตรงนี้ก็ท่าขนส่งสินค้า แล้วตรงนี้ไปวิ่งออกไปบางบัวทอง อันนี้วิ่งออกไปบางบัวทอง
อ๋อ ตรงไปตรงนี้เลย
อ๋อ
ตรงไปเลย
ตรงออก อ๋อ เส้นบางบัวทองนพวงศ์ใช่ไหมครับ
เนี่ย นกมานพวงศ์อีก
ไม่ถึงอ๋อ นี่ตัดออก
อันนี้ตัดตัดไปเจ็ดกิโลนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะชี้หลักให้ดูนั่นแหละมันมันเฉียงอ่ะ
อ๋อตัดเลย
อ๋อ
ไอ้ตรงรั้วเห็นไหมตรง
ครับ
นั่นแหละทางรถไฟเก่าไอ้เนี่ยมันมันมาจากจากนู้นใช่ไหมมันเฉียงจากบ้านบ้านกูปานีร้านพ่อไอ้ร้านไอ้ร้านร้านร้านเหล็กวิ่งมานี่แล้ววันนั้นรางวัดเมื่อสองปีแล้วรางวัด
อืม ครับ
ไอ้เห็นรั้วตรงต้นมะพร้าวไหม
ครับผม
นั่นแหละ
อ๋อ รู้ว่าตรงนี้บ้านครู
อ่าในร้านเบนครูครูครูหนูเล็กครู
ครูวิภา
อะไรวะครูวิชา
อ่าบ้านครูวิภาตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยแล้วก็วิ่งมันเฉียงอย่างเงี้ยเฉียงเฉียง
ก็คือจากแนวบ้านสีม่วงตรงกำแพงนั้นนะ ตรงมาเลย
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้
อ๋อ
ไอ้ไอ้นั่นไม่เกี่ยว อันนี้มีหลักหลักเขตอยู่ตรงนี้
มี แล้วตอนนี้ยังอยู่ไหมครับหลักเขต
อยู่ไอ้
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงรั้วเนี่ย แล้วออกรั้วหน่อยตรงทางเสาไฟเอ้ยหลักแดงไปไหนวะหลักแดง
อ๋อมีหลักแดงด้วย
หลักแดงไปไหนอะหลักแดงฮะฝังใหม่ฝังใหม่ขุดใหม่เอามาขุดที่โรงเรียนวรพงศ์ไอเอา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  เตรียมมากดได้เปล่า
นี่ไงล่ะไม่เป็นไรครับ
หลักใหม่ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้มเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ หลักแดงนี่มันคืออะไรที่ตั้งสถานี
ไหนอะเสาแดงไปไหนละ
นี่ครับนี่นี่นี่
เอาแค่บริเวณก็ได้ครับว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ไหน มันมันเอาเขาเอาถังมาเก็บแล้วล้มวันนั้น เนี่ยนะเห็นมองไปเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ตรงเสาน่ะ ตรงแล้วเฉียงไปนี่เลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวปักใหม่เดี๋ยวอย่าทำอย่าทำล้มอ่าเสาโรงเรียนวรพงศ์ก็สวยไหนอะอ๋อนี่เสาอยู่นี่อะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ธงไอ้ป้ามาขุดปักใหม่ หลังนี้เนี่ยนะตรงจากบ้านครูปานีมา
อ๋อ นี่ไงเสาแดง
อ่าเสาแดงอยู่นี่
เสาแดง
นี่เนี่ยนะดูนี่
อ๋อ เดี๋ยวตั้งก็ได้ครับไม่เป็นไรครับตั้งเอาก็ได้ครับได้ไม่ต้องเหนื่อย
อ่าเดี๋ยวให้เขาตั้ง อันนี้
ตั้งก็ได้ครับไม่ได้คุณหรอก
อะ
ตั้งเลยตั้งก็ได้
ตั้งไม่ต้อง
นี่ไงนี่หลักเขต
อ๋อ นี่นะ
อ่าตรงนี้แหละ
หลักเขตเก่าจะเป็นอย่างนี้
เอาเอาเป้ามาปักให้แน่นๆแล้วก็เนี่ย
นี่
เห็นรั้วมุมรั้วนั่นไหมเสาอะนั่นน่ะ แล้วก็ตรงตรงไปตรงปลายนาตรงนู้นน่ะ แล้วก็วิ่งออกไปเลย จากจากตรงเนี้ยไปบางบัวทองท่าอิฐเขาเรียกท่าอิฐเจ็ดกิโล
ครับ ครับ
เจ็ดกิโล ถ้าเราไปทางสี่แยกนพวงศ์วิ่งทางตรงไปน่ะ ประมาณยี่สิบกว่ากิโลไปถึงบางบัวทอง
ครับ
เพราะว่าไอ้ถ้าถ้าสมัยก่อนสมัยก่อนนั้น พวกรุ่นปู่ย่าตายายเขาขนสินค้ามาจากบางบัวทองไปซื้อมา แล้วก็มาลงตรงนี้ แล้วก็ใส่เรือกระจายไปตามหมู่บ้าน
อืม อ๋อครับ
งั้นคลองตรงหน้าโรงเรียนก็คือคลองแต่เก่าก่อนเลยใช่ไหมครับ
คลองเก่า ได้ตรงที่ร้านตัดผมไม่วุฒิอะไอ้ร้านจิ๋วอะ ตรงนั้นก็เป็นคลองเข้ามามาเป็นเป็นอู่เขาเรียกอู่
อืม
เป็นอู่เป็นอู่รถไฟ
ไม่ใช่อู่ อู่นี่คือ เรือเข้ามาขนสินค้ารถไฟก็จะจอด
อ๋อเรือครับเรือ อ๋อครับ
จอดตรงนี้แล้วก็ขนออกไป
อืม
เดี๋ยวเอาสเปรย์มาฉีดใหม่
ไอไอกองเนี้ยครับมันมันใช่กองสมัย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ลูกลังเราเอามาขาย
ลูกรังสำหรับ
อ๋อ
นี่แหละเดี๋ยวเธอเดินเดินออกไปเนี่ย
ครับ
อาจารย์เดินออกไปเนี่ย เดินตรงไปสำรวจ
อ๋อพอพอดีเคยเคยมาแล้วรอบหนึ่งครับแต่ไม่กล้าเข้ามาก็เลยวนออก <laughs> รอบนอก
อ่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละหัวรถไฟอยู่
อืม
ยากใช่ไหม
บ้านร้านเหล็ก
น่าจะยากแล้วเพราะว่ารถไฟคงคงไม่หรอกครับ แต่ว่าจะเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์
อะเพราะ ไปทางนู้นสำรวจมาหมดแล้วใช่ไหมจากท่า
ประวัติศาสตร์ให้ให้ให้คนรุ่น
ใช่
อิฐมา
รุ่นเก่าๆดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ามันมีมันมีรางรถไฟลงข้ามคลองตรงคลองเขาเรียกคลองอะไร
ครับ ให้คนรุ่นหลังๆ
ไปคลองอะไรนะ
ของพ่อดม
ไม่ใช่ ที่ที่ไปวัดศรีเขตอะตรงนั้นเขาเรียกอะไรคลองขวางล่างอ่าจะมีทางรถไฟแบบข้ามคลองอะ
อืม ครับ
ก็มียังยังมีหลักฐานอยู่
ผมที่ที่ที่ไปดูมาก็ยังมีพวกตอม่อสะพานนะครับที่ที่
นี่แหละ ใช่ใช่ตรงล่ามแก้ว
ครับ
แล้วก็ตัดออกไปบางสะแก
ครับ
ตรงบ้านข้างบ้านครูสมมาตรอะ
แล้วก็ผ่าน
อาจารย์นั่นรู้ไหมบ้านครูสมมาตร
ครับ
เออเนี่ยข้างข้างบ้านยายครูสมมาตรอะ วิ่งออกไปก็บางบัวทองละ
ครับ
มันมันรับไงรับแค่นี้นะ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
พวก ครับผม
จ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณมากครับ
กินน้ำทานกันก่อน
โอ้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
เหรอ?